ดูด้วยนะให้สวย
โอเค วันนี้เรามาเที่ยวที่ เกาะสมุยนะครับ พักที่โรงแรมศิลาวดีนะครับ เพื่อน สาวสวยสองคน คนหนึ่งเป็นผู้บริหารโรงแรม
นางนางทำหน้าบอกมือให้หน่อยสิเขาไอ้นี่ไลฟ์อยู่
คนหนึ่งเป็นผู้บริหารโรงแรมศิลาวดีนะครับอยู่ข้างหน้า
คนหนึ่งเป็นผู้จัดการ
ไม่ใช่ คนหนึ่งเป็น เป็นเห็บ คนหนึ่งเป็นหมัด อันนี้ ว้าว
บรรยากาศสวยมากค่ะพาโนรามาค่ะ
สวยมากเลยอ่ะ เธอเหมือนกับไปเที่ยวพม่าเลยเธอสิ
เออ
อะไรเขาเรียกนะ พระธาตุอะไรนะ อิงแขวนเหรอเอ้ย
เออ
พระธาตุอิงแขวนด้วยอ่ะ ที่ที่ไหนอ่ะ ที่ศิลาวดีเกาะสมุยนะครับ งามครับ งามงามงาม เราทำวิดีโอด้วยนะครับ วิดีโอเอาสักห้านาทีก็พอ
มันกล้องจริงอะไม่สวยอะเอากล้องมา
ทักทายสบายดีครับ สวัสดีครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขในทุกๆวัน วันนี้พามาเที่ยวทะเลเกาะสมุยนะครับ เที่ยวทะเลที่เกาะสมุยนะครับ พักที่ โรงแรมศิลาวดี ศิลาวดี เดี๋ยวไปเล่นเล่นน้ำที่ห้องฉันดีกว่าทั้งจะสนุกไหม บางที่เราก็ใช้เส้นเพื่อนนะครับ เพราะเขาไม่ให้ขึ้นไปเขาปิด แต่เรามีเส้น <laughs> จองใน ราคา เพื่อนใช้เส้นเพื่อนอีกเหมือนกัน ห้อง ได้คืนละหมื่นกว่าบาทนะครับ ห้องก็ใส่เส้นคือกันครับ ห้องใส่เส้น จองในราคาของ เส้นของพนักงานครับ เพื่อนเราคนตัวเล็ก ทำบัญชีที่ศิลาวดีนะครับ ทำบัญชีให้กับ โรงแรมศิลาวดี เราก็เลยสามารถไปได้ทุกที่ เพราะใช้เส้นเพื่อนนะครับ กลางคืน กลางคืนข้างบนตรงเนี้ยเขาจะเป็นดินเนอร์นะครับ เป็น อ่า มีดนตรีสดนะครับ แต่ว่าระยะนี้เขาเพิ่นปิด เพราะว่าพายุเข้านะครับ พายุเข้าเราก็เลยบ่มีโอกาสได้ขึ้นไปครับ อยู่เกาะสมุยหลายวันนะครับ นั่นคือห้องพักของเรา วิภาวดี ทักทายสบายดี ขอให้ทุกคนมีความสุขในทุกๆวันนะครับ ทักทายกันเมื่อละน้อยนะครับ ทักทายกันวันนิดจิตแจ่มใส สวัสดีครับ